สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ล่าสุดนะครับโอ้โหแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธร จะบอกว่าฮอตมากๆเลยแล้วก็เขาสองคนเนี่ยเป็นอะไรที่ ส่งเสริมกันดีจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าส่งเสริมกันดีจริงๆอันนี้เราพูดกันแบบไม่อวยยศไม่อวยอะไรทั้งสิ้น สองคนนี้เขาเคมีเข้ากันและดวงในการทำงานคู่กันเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จนะครับซันเนี่ยร้องเพลงเพราะ ว่าอะไร เพราะว่าแอดลองร้องเพลงที่น้องซันร้องแล้ว สรุปซันเสียงดีกว่า ซันร้องเพราะกว่าอ่ะให้ ต้องให้นะ ต้องให้เขาอย่ามีอคติ อย่าคิดว่าอุ้ยร้องเพลงเสียงเหียบ คุณร้องได้ดีเท่าเขาหรือเปล่า ถ้าคุณร้องได้ดีเท่าเขาคุณก็มาโชว์สิ เอาของดีของคุณงัดออกมาโชว์สิ โชว์เห็นกันไปเลยว่าฉันเนี่ยแหละจะ ทำทุกอย่างเพื่อ ระบบของแพรวซัน แล้วทุกคนก็ต้องโฟกัสที่ฉันคนเดียว นะ แล้วคุณก็เชิญไปรับยาที่โรงพยาบาลเนาะ ปัญญาอ่อน ว่าเขาสารพัดนะครับว่าเสียงไม่ดีบ้างเสียงแหบบ้างดูตัวเองก่อน ไม่ต้องไปว่าเขาเพราะว่าในความรู้สึกของแอดเนี่ย ล่าสุดน้องซันนะครับเขาก็ขึ้นแท่นเป็นลูกรักพี่เค KOK และพี่เคเนี่ยก็ดันสุดตัวเลยปั้นซันวงศธรเจ้าของฉายาอย่างที่คนอื่นพูดอายุน้อยร้อยโปรเจกต์ พังงาดวงการอีกครั้งเพื่อให้สมฉายาซันวงศธรอายุน้อยร้อยโปรเจกต์นะครับร้อยโปรเจกต์ไม่พอจ้าต้องต่อด้วย100 ล้านด้วยนะครับ ขึ้นแท่นลูกรักคนล่าสุด ของพี่เค KOK Entertainment ที่ประกาศดันสุดแรงเกิดนะครับเปิดวง The SP Band อย่างยิ่งใหญ่ โอ้โหนะ มันเป็นธรรมดาที่ต้องจัดเต็มอยู่แล้วเพราะว่าเสียงเพลงเนี่ย มันทำให้คนมีความสุข แล้วการร้องของแต่ละคนเนี่ยจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันบางคนเขาไม่ได้ชอบสไตล์แบบน้องซันไงเขาก็เลยไม่ชอบถูกไหมและเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดและทัศนคติของใครได้เพราะมันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเนี่ยจะทำให้เราหลงทำให้เราชอบทำให้เราอยากจะติดตามและพิศวาสกับเขามากมายขนาดไหนก็ตามแต่มันอยู่ที่คนมันอยู่ที่ความรู้สึกของคนการฟังเพลงถ้าฟังเป็นก็ดีนะแต่ถ้าฟังไม่เป็นก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยว่า เราดีเท่าเขาหรือยังก่อนไป complain เขา นะครับ complain ได้ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องถึงขนาด เกลียด ไม่โอเคเหมือนกับน้องไปทำอะไรญาติคุณไปทำอะไรคุณครอบครัวคุณน่ะ ซึ่งน้องไม่รู้จักครอบครัวของพวกคุณเลยเพราะคุณคืออวตารคุณคือคนที่น้องไม่รู้จักรู้จักแค่ ความรู้ที่น้องมีนั่นก็คือการศึกษา การอ่านหนังสือ เวลาอ่านเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าข้อความแบบนี้คือ low ต่ำ ไม่สมควร แย่มาก แย่ที่สุดนะครับ แย่ที่สุด ข้อความทุกอย่างทำไมไม่มีกำลังใจให้ทำไมไม่ส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้กับแพรวกับซันทำไมไม่ช่วยเหลือกันคนไทยด้วยกันและช่วยกันปั้นให้น้องซันไปให้ไกลที่สุด ไอ้คนปั้นเนี่ยมันก็คือแฟนคลับนั่นแหละ แต่ไอ้คนที่มาทำลายเนี่ยมันก็จะคอยสกัดดาวรุ่งตลอด สกัดทำไมอ่ะ ว่างมากเลยหรือไงทำไมว่างมากไม่ไปดูศิลปินของคุณวะ ถามจริง มันงงใจเหมือนกันนะครับ แล้วศิลปินเนี่ยคือยิ่งใหญ่ พร้อมทัพศิลปินรับเชิญแบบจัดเต็มด้วยนะ งานนี้พี่เคการันตีคุณภาพพร้อมรับงานโชว์ทุกรูปแบบ ใครอยากสัมผัสความมันระดับมืออาชีพเนี่ย ก็บอกให้ติดต่อคิวการแสดงผ่านพี่เคได้เลย รับรองครับบอกเลยว่านาทีนี้ลูกรักคนนี้คือปังแล้วฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับ นะ อายุน้อยร้อยโปรเจกต์ต้องให้เขาเลย เพราะทุกคนก็อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีความรักที่ดี ถึงแฟนคลับนะครับ อยากจะมีความรู้สึกที่ดีที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเกิดประโยชน์ ให้คนฟังเนี่ยรู้สึก happy และมีประโยชน์มากๆ เขาก็เลยต้องทำเพื่อองค์กรของเขา ให้องค์กรแสงทองมีชื่อเสียง และตัวน้องซันเองก็ยังเป็นคนที่พัฒนาคุณภาพของวงหมอลำแสงทองได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ มันเป็นเหมือนกับกุศโลบายต่างๆที่น้องได้รับมาในเรื่องของจิตวิทยาเรื่องของทัศนคติ และคำพูดของน้อง มันจะเป็นแรงผลักดันและช่วยส่งเสริมให้ตัวน้องเนี่ยมีชีวิต และเรื่องดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของน้องซันเองเนี่ยต้องจดจำไว้เลยนะครับว่าอะไรก็ตามแต่สังคมสำคัญมากๆ การพบปะผู้คนแล้วก็การวางตัวทุกอย่างพอยกไม่ยกเนี่ยไม่ต้องไปบอกนะ ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเขารู้เลยว่าชีวิตจะเป็นยังไงคนนี้วางตัวเป็นยังไง บางคนวางตัวแย่ทำตัวแย่ ดูก็รู้แล้วนะครับ ว่าชะตาชีวิตมึงเนี่ยไม่รอดแน่นอน แต่คนที่เงียบนิ่งเข้าใจน้อมรับความรู้สึกของทุกคนและขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนโฟกัสที่น้องซันไว้ แล้วก็คู่ของซันและแพรวๆนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆสำหรับการรับชมเนาะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ